องคนนี้นะ เอางี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ของเราเป็น mock up แบบนี้
เป็นแบบนี้
เราให้ 4 คนนี้เนี่ย
ครับ
แสดงความสามารถในเรื่องการเต้น แต่ว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะเรามีชื่อเกมว่าคนนี้หมากขอ
ครับ
ขอไปทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวหมากจะมาเฉลยทีหลัง
ได้
นะครับ แต่ว่าถ้าใครชนะเกมนี้เนี่ยรับรองว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็พิเศษกับทุกคนแน่นอน
ครับ
การแสดงความสามารถนี้คุณหมากคุณยศนัทมีสิทธิ์ตัดสิน
ครับผม
ว่าใครจะได้รับรางวัลนี้นะครับ
ผมจะยืนอยู่ห่างๆนะครับพี่ครับ
ไม่แต่ผมก็เป็นห่วงคุณอย่างห่วงหนวดเหมือนกัน
โอเค <laughs>
นะวันนี้เนี่ยได้รู้แล้วว่าใครเนี่ย ยักษ์จริงหรือเปล่า อันนี้ยักษ์อะไรนะ
อยากที่ลงเพจค่ะ
ยักษ์ที่ลงเพชร
ยักษ์ที่ลงเพชรและ
อันนี้ ยักษ์อะไรนะ
ยักษ์เพชรเพชรค่ะ
ยักษ์เพชรเพชร
อัน
ยักษ์เพชรเพชร
นี้เหนื่อยง่ายนิดนึง
ยักษ์ที่ลงเพชรกับยักษ์เพชรเพชรโกนหนวดบ้างนะครับ
เหนื่อยง่าย <laughs>
หนวดแข็งมากเลยอ่ะ
จ้า
โอเค วันนี้เนี่ยดีนะใส่ถุงน่องมาถ้าไม่ใส่นี่ขนหน้าแข้งฟึ่มเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราให้